เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับแดนวันนี้ผมก็จะมาแจก Mugen Jump Force เวอร์ชัน9นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ กำลังดังพอควรนะครับในเกม Mugen นะครับ เพราะว่ามี character เยอะมากเลยครับ ประมาณ800 700 700ถึง800 ตัวได้นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเยอะเท่าไหร่ไม่ได้นับนะ ในเกมนี้ก็ค่อนข้างมีพื้นที่เยอะพอควรนะครับ อยู่ราวๆที่ประมาณ 50 จิกนะครับ สำหรับ Mugen เวอร์ชันนี้นะครับ นี่นะครับตัวเกมก็ในรูปเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีโหมด Arcade โหมด Versus นะครับ แล้วก็ Cooperative Survival Survival Cooperative Training ครับ แล้วก็มีโหมด Watch แล้วก็ Option นะครับ แล้วก็ Exit นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ จะมา สอนวิธี ดาวน์โหลดนะครับ วิธีดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี้คือลิงก์นะครับ ลิงก์ของเกม Jump Force Mugen เวอร์ชัน9นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับโหลดให้ครบทุกอันเลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ง่ายมากครับ ให้ท่านผู้ชมติ๊กที่อันแรกครับเนี่ย Jump Force Mugen Part 1ครับ ท่านผู้ชมติ๊กตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ข้างบนก็กดคำว่าดาวน์โหลด มันก็จะไปที่อันนี้นะครับ Mediafire Part 1ครับ นะครับ แต่ละ part ก็จะอยู่ที่ราวๆ3จิกนะครับเนี่ยเห็นไหม4จิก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 นะครับ บอกว่าถ้าท่านผู้ชมโหลดมาเนี่ยไม่เสียใจแน่นอนครับว่าตัวละครเขาครบเครื่องจริงๆครับ พอโหลดครบทุกอันแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมย้ายไฟล์ที่จากดาวน์โหลดนะครับ มาอยู่ในช่อง สร้างแฟ้มขึ้นมาครับ มาเก็บไว้ในแฟ้มไหนแฟ้มหนึ่งครับนี่นะครับของผมก็โหลดมาทั้ง9 part นะครับเนี่ย แล้วก็พอโหลดมาเสร็จใช่ไหมครับ ก็ให้แค่แตกให้ท่านผู้ชมแตกไฟล์แค่อันเดียวนะครับ ก็คือ part แรกครับเห็นไหมเวอร์ชัน9 part 1คลิกไปครับ คลิกขวานะครับ รอสักครู่ครับ พอคลิกขวาแล้วมันจะขึ้นคำว่า extract file extract here นะครับ ให้ท่านผู้ชมกด extract here นะครับ พอกด extract here นะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับนี่ครับ เราก็จะได้แฟ้มนี้มานะครับ แฟ้มนี้ก็จะมี ข้อมูลอยู่ในตัวแฟ้มคือตรงนี้นะครับ เวลาท่านผู้ชมจะเล่นก็ให้กด Jump Force Mugen นะครับ เนี่ย กดตรงเนี้ยครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเกมของตัวนี้นะครับ เอานะครับ ผมจะไปพอท่านผู้ชมโหลดเสร็จนะครับ อย่าเพิ่งเข้าเล่นนะครับ ให้แนะนำให้มาที่ Option นะครับ Option แล้วให้ท่านผู้ชมมาตรงที่คำว่า Input Config นะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้ามาตั้งปุ่มก่อนนะครับ จะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมสามารถตั้งปุ่มตามใจท่านผู้ชมได้เลยนะครับ หรือว่าจะตั้งตามคลิปผมก็ได้นะครับ นี่ครับ วิธีการตั้งปุ่มนะครับ ให้ท่านผู้ชมกด F1 นะครับ จากนั้นก็ตั้งปุ่มได้เลยครับ ถ้า up เนี่ยครับคือกระโดดส่วน down นั่นก็คือย่อนะครับ left ก็คือไปทางซ้าย right ก็ไปทางขวานะครับ ส่วน A B C X Y Z นี่คือปุ่มโจมตีนะครับ ก็ตั้งตามผมได้เลยครับ ก็ J K L U I O Start ก็คือ Start ก็คือปุ่มชาร์จพลังครับนะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ถ้าเรา เล่นในคอม หรือว่าเราจะต่อจอยเล่นก็ได้นะครับ เกมนี้สามารถต่อจอยเล่นได้ครับ เพียงแค่ตั้งค่านะครับเห็นไหมครับ จะมีคำว่า joystick enable อยู่ ครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่โหลด save นะครับ ให้เรากดตรงตัว D นะครับปุ๊บให้มันเป็นคำว่า save นะครับ แล้วก็กด J นะครับนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้คือมัน save ให้แล้วนะครับ ถ้ามันเขียนว่า option save เนี่ยคือมัน save ให้แล้วนะครับ แล้วกดย้อนกลับไปก็กด ESC นะครับนี่ครับ พอเรากดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็สามารถเล่นได้แล้วครับ ไม่ว่าท่านผู้ชมอยากเล่นโหมดไหนก็ได้ แต่ผม จะขอไปที่โหมด training นะครับนี่ครับ training ครับปึ๊บ ในแทนนี่ครับตัวละครในเกม ในมูเกนเวอร์ชัน9นะครับ ก็จะมีทั้งโงกุลเวจิต้า นารูโตะ ลูฟี่นะครับ เรามีการ์ตูนหลายเรื่องมากครับ เซนเซย่า ดาบพิฆาตอสูร แล้วก็เฟดนะครับ ตัวละครมากมายท่านเล่นนะครับ ในเกมนี้ผมว่ามีเกือบครบทุกตัว วันพันแมนก็มีนะครับ มีหมดเลยครับ นี่ครับตัวละคร ผมอาจจะไม่สามารถรีวิวได้ทุกตัวนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวมันเยอะนะครับนะครับ แล้วก็มีโจโจ้นะครับ ปึ๊บ สำหรับคนที่อยากเล่นมูเกนแบบเต็มอิ่มนะครับ ก็แนะนำเวอร์ชันนี้นะครับ พื้นที่จะเยอะไปหน่อยแต่ก็คุ้มค่าแน่นอนครับกับการรอคอย นี่ก็จะเป็น random นะครับ คู่นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ผมจะรีวิวสักตัวแล้วกันนะ เนื่องจากตัวละครมันเยอะมากนะครับ ผมก็จะรีวิวตัวที่ผมชอบแล้วกันนะ ก็คือโกจิต้านะครับ เปิด ก็เลือกคู่ต่อสู้นะครับ แล้วเราไปเข้าโหมด random แล้วกัน และในตัวเกมเวอร์ชันนี้นะครับ ก็มี map ให้เลือกมากมายครับ นี่ครับ ลังการครับ การรวมร่างครับ เหมือนใน The Movie นะครับ เรียบร้อย มาพร้อมกับเสียง ตัวละครที่เกือบครบทุกตัวนะครับ บางตัวละครก็มีเสียงที่น่าสยดสยองนะครับ ในส่วนของ Arcade ผมก็ไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ถ้าเรา มันจะให้เราสู้ครบ10ตัวครับ ถ้าเราสู้ครบ10ตัวก็คือเราก็ congratulation นะครับ มันจะขึ้นคำนี้ขึ้นมา นี่ครับ W ก็คือกระโดด S คือย่อนะครับ A ก็คือจากซ้าย D ไปทางขวานะครับ เหมือนที่ในคลิปที่ผมแจกดราก้อนบอลครับ แล้ววิธีแปลงร่างนะครับ ให้กด S กดย่อครับ แล้วกด J แปลงร่างนะครับ แทบจะเหมือนกันทุกตัวครับ นี่คือซูเปอร์ไซย่าขั้นที่1นะครับ ท่าไม้ตายก็คือ U กับ I นะครับ บางตัวก็มี2ท่าไม้ตายนะครับ บางตัวก็มีท่าไม้ตายเดียวนะครับ โกจิต้าร่างนี้สามารถแปลงได้จนถึงซูเปอร์ไซย่าบูนะครับ นี่คือขั้น2นะครับ แล้วก็ขั้น3ซูเปอร์ไซย่า3นะครับ ซูเปอร์ไซย่า3นี่จะมี2ท่าไม้ตายนะครับ การที่จะใช้ท่าไม้ตายที่2ของโกจิต้าซูเปอร์ไซย่า3ก็คือท่านผู้ชมจะต้อง เลือดต่ำกว่า 50% นะครับ มันถึงจะกดท่าไม้ตายขั้นที่2ได้ อันนี้คือ ซูเปอร์ไซย่า4นะครับ แล้วซูเปอร์ไซย่า4ก็สามารถ limit break ได้นะครับ โดยการกด JK นะครับ แล้วก็กดย่อนะครับ กดไม่กดผิดนะครับ กดไม่ติดครับ จะแปลเป็น God ละ เดี๋ยวผมก็แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ การแปลงร่างเหมือน คลิปนี้จะอยู่ได้แค่10นาทีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ สมัคร Bandicam แบบ ถาวรนะครับ ครับ นี่ครับ อันนี้คือ Limit Break โกจิต้า4นะครับ ท่าไม้ตายของตัวนี้ก็คือทีเดียวตายเลยนะครับ ผมไปลองใช้ดูครับ ตายเกือบทุกตัวครับ แต่จะมีบางตัวที่ไม่ตายนะครับ อย่างเช่นโกคูเทเลอร์นะครับ เป็นโกคูหน้าตาที่มันแบบว่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่โหดมากนะครับโกคูเทเลอร์ น่าจะโหดสุดในเกมของไอเกมนี้แล้วแหละ ที่ผมได้ดูมานะ หรือไม่ก็ท่านผักไอท่าน ไดชินพันนะครับ ครับรอให้โอเคครับ ผมจะแปลงเป็นบูนะครับ ก็อตนะครับก็อตจะมีท่าไม้ตายเดียวนะครับ ก็คือบูนะครับ ครับนี่คือร่างบู บูก็สามารถเปลี่ยนเป็นไคโอเคนได้นะครับ ร่างนี้ก็จะบูก็ท่าไม้ตายอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับไคโอเคนก็อีกท่าไม้ตายหนึ่ง ท่าไม้ตายของบูไคโอเคนก็คือทีเดียวตายเหมือนกันนะครับ รุนแรงครับ ก็ นะครับ นี่ครับโกคูเทเลอร์จะหน้าตาแบบนี้ครับ นี่คือตัวที่โหดที่สุดในเกมนะครับ ครับ แล้วก็มีโกดนะครับ โกดร่างอันนี้ ธรรมดานะครับ นี่โกด Final Form ครับซึ่งเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวมันนะครับ เนื่องจากเกมนี้มันมีตัวละครเยอะมากนะครับก็เลยต้องแบบว่าก็ไม่สามารถรีวิวได้หมดหรอกเนาะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Credit ไว้นะครับเผื่อท่านผู้ชมสนใจจะไปดูในคลิป Credit ก็ไปดูได้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ